เรียนคณะกรรมการ กับผมนายมงคล เกตุโกมล จากวิทยาลัยอาชีวศึกษาเอเชีย ขอรายงานการวิจัย เรื่องศึกษาพฤติกรรมการไม่ส่งงาน ในยุค สี่จุดศูนย์ ระหว่างนักเรียนชายกับนักเรียนหญิง ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพปีที่สอง วิทยาลัยอาชีวศึกษาเอเชีย ครับ การทำแบบฝึกหัดส่งอาจารย์ผู้สอนนะครับ มีความสำคัญ เป็นอย่างมากในกระบวนการการเรียนการสอน เพราะนอกจากจะเป็นส่วนหนึ่งของคะแนนในการประเมินผลการเรียนรู้แล้ว ยังมีผลต่อการเรียนในชั่วโมงหรือสัปดาห์ถัดไป เนื่องจากแบบฝึกหัดจะเป็นการประเมินความรู้ความเข้าใจในเนื้อหาที่เรียนผ่านไปแล้ว ว่านักเรียนนักศึกษามีความรู้ความเข้าใจมากน้อยเพียงใด จากการศึกษาครับพบว่านักเรียนส่วนใหญ่ มักจะส่งงานหรือการบ้านไม่ตรงเวลาที่ผู้สอนกำหนด หรือบางคนไม่ส่งงานหรือการบ้านเลย บางคนมาส่งโดยการลอกเพื่อน ซึ่งทำให้ผู้สอนนะครับไม่สามารถวัดความรู้หรือติดตามความก้าวหน้าของนักเรียนได้ ซึ่งมีผลกระทบต่อคะแนนเก็บของนักเรียนนักศึกษา ดังนั้นนะครับผู้วิจัยในฐานะที่เป็นอาจารย์ผู้สอนได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของปัญหาดังกล่าว จึงได้ทำการวิจัยเพื่อศึกษาพฤติกรรมการไม่ส่งงานของนักเรียนชายกับนักเรียนหญิงยุค สี่จุดศูนย์ ขออนุญาตชี้แจงเพิ่มเติมนะครับคำว่า นักเรียนนักศึกษาในยุค สี่จุดศูนย์ ความหมายในที่นี้นะครับในการวิจัยนี้คือ การที่นักเรียนนักศึกษาเขาเกิดมาในยุคดิจิทัล ความคิดความอ่านของเขาก็จะเป็นอีกแนวทางหนึ่งนะครับ ครับวัตถุประสงค์ของการวิจัยนะครับก็เพื่อศึกษาพฤติกรรมการไม่ส่งงานของนักเรียนชายกับนักเรียนหญิงยุค สี่จุดศูนย์ ในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพปีที่สอง สาขางานคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเอเชีย กรอบแนวคิดนะครับ ตัวแปรตามนะครับหรือคือสิ่งที่อยากรู้นะครับนั่นก็คือพฤติกรรมการไม่ส่งงานในยุค สี่จุดศูนย์ ระหว่างนักเรียนชายกับนักเรียนหญิงระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพปีที่สอง สาขางานคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเอเชีย ตัวแปรต้นนะครับหรือเครื่องมือที่ใช้นะครับในงานวิจัยครั้งนี้ก็คือแบบสอบถามการไม่ส่งงานหรือการบ้าน กลุ่มประชากรและกลุ่มตัวอย่างนะครับกลุ่มประชากรที่ใช้ในการวิจัยครั้งนี้ก็คือนักเรียน ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพปีที่สอง สาขางานคอมพิวเตอร์ธุรกิจที่ลงทะเบียนเรียนภาคเรียนที่สอง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม วิทยาลัยอาชีวศึกษาเอเชียจำนวน สามสิบ คน ครับจากตารางนะครับ เป็นการจัดเรียงลำดับใหม่นะครับ ซึ่งความแปรปรวนของทั้งสองกลุ่มนะครับ ไม่แตกต่างกันนะครับ นั่นหมายความว่าพฤติกรรมการไม่ส่งงานในยุค สี่จุดศูนย์ นะครับ ระหว่างนักเรียนชายกับนักเรียนหญิง ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพปีที่สอง สาขางานคอมพิวเตอร์ธุรกิจ วิทยาลัยอาชีวศึกษาเอเชีย ไม่แตกต่างกัน นะครับ ครับ ในตารางนี้นะครับคือค่า Independent Sample Test นะครับจัดเรียงลำดับใหม่นะครับ เป็นความแปรปรวนของทั้งสองกลุ่มที่แตกต่างกันนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ สาม หัวข้อนะครับ ซึ่งได้แก่ครูอธิบายเร็วนะครับ แล้วก็เตรียมสอบวิชาอื่นกับลืมทำนะครับ สรุปผลการวิจัยนะครับ จากรายการต่างๆนะครับใน F-test นะครับ Level Test ค่า p-value นะครับ ของแต่ละรายการนะครับ มากกว่าระดับนัยสำคัญที่ตั้งไว้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า นะครับ ดังนั้นจึงยอมรับ เอช ศูนย์ ก็คือความแปรปรวนของทั้งสองกลุ่มไม่แตกต่างกัน ข้อที่สองนะครับ เมื่อพิจารณารายการต่างๆใน t-test นะครับ ค่า p-value ของแต่ละรายการมากกว่าระดับนัยสำคัญที่ตั้งไว้ ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ดังนั้นจึงยอมรับ เอช ศูนย์ นะครับ ส่วนรายการลืมทำนะครับครูอธิบายเร็วและเตรียมสอบวิชาอื่น ซึ่งน้อยกว่าระดับนัยสำคัญที่ตั้งไว้ ศูนย์จุดศูนย์ห้า ดังนั้นจึงปฏิเสธ เอช ศูนย์ ครับข้อเสนอแนะนะครับ จากผลการวิจัยในชั้นเรียนในครั้งนี้นะครับ ผู้วิจัยมีข้อเสนอแนะดังนี้ หนึ่ง สำหรับผู้สอนและอาจารย์ท่านอื่นที่สอนนักเรียนกลุ่มนี้และกลุ่มอื่น หนึ่งจุดหนึ่ง นะครับ ควรดูแลกระตุ้นและจัดกิจกรรมการเรียนการสอนที่ทำให้ผู้เรียนมีความ สนใจและตั้งใจเรียนให้มากขึ้น หนึ่งจุดสอง นำข้อเสนอแนะของนักเรียนเกี่ยวกับการให้ทำแบบฝึกหัดงาน หรือการบ้านไปวิเคราะห์ปรับปรุงให้เหมาะสมกับการจัดการเรียนการสอนในเรื่องการให้ทำแบบฝึกหัดงานหรือการบ้านครั้งต่อไป ข้อเสนอแนะข้อที่สองนะครับ ข้อเสนอแนะสำหรับการวิจัยครั้งต่อไป สองจุดหนึ่ง ควรนำผลการวิจัยในครั้งนี้ไปทำการวิจัยต่อในเรื่อง การแก้ไขหรือปรับพฤติกรรมลืมทำครูอธิบายเร็วและเตรียมสอบวิชาอื่นของนักเรียนและผู้สอน สองจุดสอง ควรวิจัยเกี่ยวกับการจัดการเรียนการสอนของอาจารย์ที่นักเรียนนักศึกษาพึงพอใจ และช่วยปรับพฤติกรรมความรับผิดชอบของนักเรียน ครับขอจบรายงานแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ